โรงเรียนกัลยาณวัตร จังหวัดขอนแก่น สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาขอนแก่น มีผู้บริหารสถานศึกษาจำนวน 5 คนดังนี้ นายสุรเชษฐ์รูปต่ำ ผู้อำนวยการโรงเรียนกัลยาณวัตร นางสาวอัญรินทร์รุ่งชัยพานิช รองผู้อำนวยการฝ่ายวิชาการ นางสาวพิธิดาพิทยสกุล รองผู้อำนวยการฝ่ายกิจการนักเรียน นางเพ็ญประภาซุยกระเดื่อง รองผู้อำนวยการฝ่ายบริหารทั่วไป และนางสาวสุพรรษาธรรมสโรธ รองผู้อำนวยการฝ่ายอำนวยการ มีข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษาทั้งหมด 216 คน ปัจจุบัน โรงเรียนกัลยาณวัตรมีนักเรียนทั้งหมด 3,561 คน เป็นนักเรียนชายจำนวน 1,156 คน นักเรียนหญิงจำนวน 2,405 คน และจากการสำรวจด้านอาคารสถานที่พบว่า ห้องน้ำห้องส้วมนักเรียนมีจำนวนทั้งหมด 7 หลัง 63 ห้อง แบ่งเป็นห้องน้ำชาย 28 ห้อง ห้องน้ำหญิง 35 ห้อง เฉลี่ยจำนวนห้องน้ำนักเรียนชาย 41 คนต่อห้อง ห้องน้ำนักเรียนหญิง 68 คนต่อห้อง ซึ่งไม่เพียงพอต่อการใช้งาน และมีสภาพเก่า ชำรุด ระบบสุขภัณฑ์ไม่ได้มาตรฐาน เนื่องจากการใช้งานเป็นเวลานานหลายปี และการสำรวจภูมิทัศน์ภายในโรงเรียน พบว่ามีบริเวณหลายแห่งยังไม่สวยงามร่มรื่น บรรยากาศไม่เอื้อต่อการเรียนรู้ เช่น สวนหย่อมหน้าห้องประชาสัมพันธ์ ลานน้ำตกอาคาร 3 ภูมิทัศน์หน้าอาคาร 9 ลานกิจกรรมใต้ต้นมะขามบริเวณโรงอาหาร สวนหย่อมหน้าอาคาร 4 บริเวณรอบๆหอประชุมสิริสำอาง และสถานที่สำหรับทำกิจกรรมต่างๆของนักเรียน ด้วยเหตุผลที่กล่าวมาทั้งหมดนี้ โรงเรียนกัลยาณวัตรจึงกำหนดจัดกิจกรรม คืนสู่เหย้า ชาวนางฟ้า 103 ปีโรงเรียนกัลยาณวัตร ในวันเสาร์ที่ 9 ธันวาคม 2566 เพื่อส่งเสริมความรัก ความสามัคคีของศิษย์เก่าทุกรุ่น ในการรวมพลังแสดงความเป็นหนึ่งเดียวของศิษย์เก่าทุกรุ่น รวมทั้งเพื่อให้ศิษย์เก่าได้มีโอกาสกลับมาพบปะสังสรรค์ สร้างเครือข่าย และแสดงความกตัญญูกตเวที เคารพครูอาจารย์และสถาบัน กิจกรรมในงานประกอบด้วย การจัดทำผ้าป่าการศึกษา โดยตั้งกองผ้าป่าระหว่างวันที่ 4-8 ธันวาคม 2566 ทอดถวายผ้าป่าในวันที่ 9 ธันวาคม 2566 ณ ห้องประชุม 100 ปี โรงเรียนกัลยาณวัตร สามารถร่วมทำบุญได้ที่เลขบัญชี 4050978318 ธนาคารกรุงไทย ชื่อบัญชี โรงเรียนกัลยาณวัตร ผ้าป่าการศึกษา สามารถใช้ในการลดหย่อนภาษีได้ 2 เท่า โดยอัตโนมัติ ผ่านระบบ e-donation 2. การคัดเลือกศิษย์เก่าดีเด่นในสาขาต่างๆ และมีพิธีมอบรางวัลให้แก่ศิษย์เก่าดีเด่น ในวันที่ 9 ธันวาคม 2566 3. งานคืนสู่เหย้าชาวนางฟ้า 103 ปีโรงเรียนกัลยาณวัตร ในวันเสาร์ที่ 9 ธันวาคม 2566 เวลา 18 นาฬิกาเป็นต้นไป ณ ศูนย์ประชุมอเนกประสงค์กาญจนาภิเษก มหาวิทยาลัยขอนแก่น ขอเชิญชวนศิษย์เก่าโรงเรียนกัลยาณวัตร จองโต๊ะในราคาโต๊ะละ 8,000 บาท และโต๊ะ VIP ราคา 20,000 บาท ซึ่งสามารถจองโต๊ะได้แล้วตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ผ่าน 2 ช่องทางคือ มาซื้อด้วยตนเองที่ห้องอำนวยการโรงเรียนกัลยาณวัตร หรือจองโต๊ะผ่านระบบออนไลน์ด้วยตนเองที่เพจ Facebook คืนสู่เหย้าชาวนางฟ้า 103 ปีโรงเรียนกัลยาณวัตร และขอเชิญชวนสนับสนุนของที่ระลึกสุดพิเศษที่มีให้เลือกซื้อมากมาย มีทั้งเสื้อ ผ้าพันคอ กระเป๋าผ้า แก้วน้ำ หมวก หรือเซ็ตจับคู่ เช่น เสื้อคู่หมวก เสื้อคู่แก้ว เสื้อคู่กระเป๋า เสื้อคู่ผ้าพันคอ หรือยกเซตในราคาเบาๆ สั่งซื้อและสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ทาง inbox ข้อความของเพจคืนสู่เหย้าชาวนางฟ้า 103 ปีโรงเรียนกัลยาณวัตร หรือสามารถติดต่อซื้อที่ห้องอำนวยการโรงเรียนกัลยาณวัตร กำไรที่ได้จากการขายของที่ระลึก จะนำไปสมทบกับผ้าป่าเพื่อการศึกษา เพื่อนำไปใช้ตามวัตถุประสงค์ลงสู่ผู้เรียน คณะผู้บริหาร ครู บุคลากรทางการศึกษา และนักเรียนในโรงเรียนกัลยาณวัตร ขอขอบคุณทุกท่านที่ได้ร่วมเป็นเจ้าภาพผ้าป่าการศึกษา และได้ให้การส่งเสริม สนับสนุน ร่วมขับเคลื่อนให้โรงเรียนกัลยาณวัตรเป็นสถานศึกษาที่สามารถพัฒนาคุณภาพการศึกษาได้เต็มตามศักยภาพต่อไป ขอขอบคุณค่ะ